On Off จ่ายไฟให้ตัวสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ สายไลน์และสาย neutral แรงดันไฟ 220 โวลต์ AC สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสวิตช์รีโมทไร้สายเปิด-ปิดหลอดไฟ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สวิตช์รีโมทไร้สายและหลอดไฟนะครับ ตัวสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ จะมีช่องการต่อใช้งานอยู่ 4 ช่องนะครับ จ่ายไฟให้ตัวสวิตช์รีโมทไร้สาย ช่องที่ 1 และช่องที่ 2 นะครับ สายไลน์และสาย neutral ออกจากสวิตช์รีโมทไร้สาย ช่องที่ 3 และช่องที่ 4 สายไลน์และสาย neutral จ่ายไฟ สายไลน์และสาย neutral ออกจากสวิตช์รีโมทไร้สาย สายไลน์และสาย neutral ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ จ่ายไฟให้ตัวสวิตช์รีโมทไร้สาย สายไลน์สายสีน้ำตาลออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าสวิตช์รีโมทไร้สายช่องที่ 1 สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าสวิตช์รีโมทไร้สายช่องที่ 2 ออกจากสวิตช์รีโมทไร้สายช่องที่ 3 และช่องที่ 4 ก็จะมาเข้าหลอดไฟ ช่องที่ 3 ก็จะเป็นสายไลน์ช่องที่ 4 ก็จะเป็นสาย neutral 1 2 จ่ายไฟให้ตัวสวิตช์รีโมทไร้สาย 3 4 ออกจากสวิตช์รีโมทไร้สาย ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สายไลน์สาย neutral สายไลน์และสาย neutral ตอนนี้เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวิตช์รีโมทไร้สายเปิด-ปิดหลอดไฟ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker ตัวสวิตช์รีโมทไร้สายจะมีปุ่มใช้งานอยู่ 2 ปุ่ม ปุ่ม On และปุ่ม Off กดปุ่ม On หลอดไฟสว่าง กดปุ่ม Off หลอดไฟก็จะดับ On Off สวิตช์รีโมทไร้สายเปิด-ปิดหลอดไฟ On Off จ่ายไฟให้ตัวสวิตช์รีโมทไร้สายนะครับ สายไลน์และสาย neutral แรงดันไฟ 220 โวลต์ AC ออกจากสวิตช์รีโมทไร้สาย สายไลน์และสาย neutral แรงดันไฟ 220 โวลต์ AC สายไลน์สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟ สาย neutral สายสีฟ้า สายที่ไม่มีไฟ จ่ายไฟให้สวิตช์รีโมทไร้สาย ออกจากสวิตช์รีโมทไร้สาย ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ On หลอดไฟสว่าง Off หลอดไฟก็จะดับนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจตัวสวิตช์รีโมทไร้สาย สามารถกดสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ